แล้วมาดูนะฮะ F2 F4 F5 กันบ้างนะครับโอ้โหนี่ฮะรายชื่อของ grid start แม่ทีมงานของเราก็ทำกันชนิดที่เรียกว่าสวยงามอลามแจ่ม
ครับ แต่เดี๋ยวต้องขออธิบายนิดนึงฮะรถยนต์นะฮะในรุ่นของ
นะฮะ
F2 ก็คือรถยนต์ขับเคลื่อน2ล้อหน้าเทอร์โบ F4 ก็คือรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะที่จะเห็นอยู่ก็เป็น Mitsubishi Evolution กับSubaru Impreza นะฮะส่วนรถยนต์ F5 คือรถยนต์ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ
โอ้โหมีฮะมีควันเชนมาอย่างนี้นี่เสียวแตกเหลือเกินเทอร์โบหรือลูกเจ้าไข่ครับโอ้มาไล่กันขึ้นมาครับ โอ้โหตอนนี้ฮะอันดับหนึ่งครับ น่าจะเป็นเจ้าอุชเชเนเบเกอร์อันดับ2นวินยาศรีนะครับจาก PTT โอ้ไล่กันขึ้นมานี่โอ้โหนี่ฮะแม่เวิร์ปั๊มก็มานะฮะโอ้โหตอนนี้บินกันออกมานี่แม่ดูบรรยากาศการแข่งขัน เมื่อเราแข่งอันนี้เพิ่งจบไปก่อนพิธีเปิดการแข่งขันนะ
ครับ
โอ้โหมันฮะนี่ฮะนวินยาศรีจาก PTT โอ้ยเดินคันเร่งขึ้นมานะครับเมื่อวานนี้สตาร์ทท้าย
อ่า
นะรถ มีปัญหาแต่ว่าทำซ่อมกลับมาสมบูรณ์แล้วก็เขาบอกว่าช่างเสือจัดให้แม่เป็นคนแถวอุบลราชธานีเพราะฉะนั้นมากันทั่วสารทิศนะครับ
ครับ ครับ
กรุงเทพ เชียงใหม่อุบลอุดรขอนแก่นนะครับแม่ลำปางก็มีนะครับนี่เป็นบรรยากาศของการแข่งขันที่เสร็จสิ้นลงไปเมื่อ สักครู่หนึ่งนะฮะก่อนพิธีสตาร์ทนะครับนี่ฮะเจ้า อาร์ตนะฮะ
อาร์ตรณชัยนะฮะธนกิจพานิชตระกูล M69
อาร์ต M69 นี่แกมีแฟนเป็น คุณ
วรรณศาสตร์ทองวิเศษ
วรรณสาทองวิเศษว้าวมาแข่งด้วยนะครับ
อันนี้ผู้หญิงหนึ่งคนนะฮะปณิสาดอกจันนะฮะคันนี้นะฮะเป็น
โอ้ ทำอะไรกันทักทายขอคุยกันหน่อยหมายเลข11บอกว่านายแซงฉันหรือเปล่า2บอกว่าไม่แซงนี่ฮะดูเจ้าอาร์ตครับเต้นันทวัฒน์ชำนาญกับ
เอ้า ครับ
หมอกิฟ
หมอกิฟ
ขอกันในสนามเลยแม่ตอนนี้ยังคงรักกันยืนยาวใครที่อยากครองรักกันยาวๆนะมาขอแต่งงานรายการนี้นะ มาว่ากันต่อตรงนี้เดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไป
มาตอนนี้นะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะหลังจากจบ โฆษณานะ
อ๋อผมก็
หลังจากจบโฆษณา
แม่ใจร้อนนะ
ก็จะเป็นรุ่นของเก่งแล้วครับ F1S F1.5 แต่นี่แหละฮะมาดูรุ่นของ F2 F4 F5
นี่ปณิธาดอกจันนะเวิร์ปั๊ม
ใช่บริษัทดอกจันฮะ
เรียนจบ โทอังกฤษวันนั้นเห็นใน Facebook เขาโอ้ไม่ธรรมดานะโปรไฟล์สุดยอดนะครับแม่ยินดีด้วยครับกับรถแข่งที่จบการแข่งขันในวันนี้พวกเรามากันนี่เอ้ยอันแน่ปาเส
โอ้ ครับ
แม่ ถ้าไม่หมุนคุณจะจับผมไหมนี่
<laughs>
ไม่ได้จริงๆแล้วแกไม่ใช่อะไรฮะแกโชว์รอบสุดท้ายนะอายุ60 กว่า
ครับ 60 ครับเขาบอกว่าสนามนี้จะเป็นสนามที่เรียกว่าจะเปลี่ยนจากนักแข่งนะฮะมาเป็นผู้จัดการทีม
retire แต่ว่ารู้ไหมวันนั้นบอกว่าเปลี่ยนนะแอบทำเบนซ์นะฮะตัวสีขาตากลม